เสียงใครอะ ไง มึงเอาไง ไอ้ส้มไอ้แดง อ้าว ไง ไม่ได้เจอกันนาน หัวหน้าเขาเป็นใครเหรอเขาเคยเป็นพี่ เขาเป็นพี่น้องฉันอะ อ๋อ ฮะ ไม่เจอกันนานเลยนะ พี่ ใช่ใช่ นี่ฉันก็เก๋มากแล้วเนี่ย ฉันไม่สามารถทำอะไรได้แล้วเนี่ยฮะ นี่พี่ อะไรเหรอน้องเล็ก ผมขอถามเองว่า คือพี่อยากเรียกพวกมาทำไมเหรอ ฉันจะมาให้พวกแกมาจัดการกลุ่มหนึ่งนะ ฉันจะเอาค่าหัวแกด้วย รับทราบแบบนี้โอเค เดินเล่นดีกว่าสนุกจังเลยเดินเล่น เดินเล่น โอ้สวัสดีครับคุณถอยหน่อยได้ไหมครับ แถวที่นี่มันเขตอันตรายนะครับ อะไรนะครับคุณดูภาพอะไรอ่ะ ฮะ โอ้ยโอ้ โอ้ยโอ้ โอ้นี่คุณทำไมโอ้โอ้โอ้ โอ้ โอ้ยโอ้ โอ้ โอ้อะไรของคุณเนี่ย อ้าวคุณอะไรของคุณเนี่ย อ้าวโอ้ เอะ โอ้โอ้ ฉันมียาอยู่ฉันมียาอยู่ ฉีด โอ้ย ฉีดโอ้ย โอ้ย โอ้มันกี่คุณเนี่ยเลยสัตว์ โอ้ โอ้ โอ้ย นี่คุณเป็นใครเนี่ย คือคุณเป็นใครเหรอ มาสองคนเลยอ่ะ คุณเป็นใครกันเนี่ย นี่คุณเป็นใครกันน่ะทำไมถึงคุณต้องฆ่าผมด้วยอ่ะ ถามจริง ผมถามจริงๆว่าคุณเป็นใครคุณฆ่าผมทำไม คุณเป็นใครกันแน่เนี่ย คุณสองคนอ่ะมาฆ่าผมทำไม ผมแค่ถาม ผมแค่ถามว่าคุณมาฆ่าผมทำไม ว้ายดาบเกือบไปแล้ว เอ้ย โอ้ อันนี้คุณทำไมของคุณเนี่ยโอ้ทำไมผิดเลย โอ้ ผมแค่ถามว่าคุณเป็นใครคุณมาฆ่าผมทำไม ผมไม่ทำอะไรคุณ สรุปคุณเป็นใครตอบผมได้ยัง คุณจะบอกเลยว่าคุณเป็นใครอ่ะ จะทำอะไรอ่ะ ไม่พูดด้วย คุณจะทำอะไรของคุณเนี่ย อะไรอ่ะชูใหม่ดิ เมื่อกี้คุณชูอะไรอ่ะ อะไรอ่ะ ผมไม่เห็นนะผมสายตาสั้นอ่ะ เฮ้ย เอาไปดู เนี่ยเอาไปดู คืออะไรอ่ะ คุณเขียนว่าอะไรอ่ะ เกมความซิ่ง ชิบหายแล้วกู ที่แท้กูคือแกงความซิ่งนั่นเหรอใช่วันนี้ฉันจะมาฆ่าแก ชิบหายแล้วกู โอ้ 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 โอ้โหฉันเกือบตายได้แหละเฮ้ยแกบังอาจนะ บังอาจเมื่อกี้แกเดี๋ยวฉันเอาขาหาอาวุธแป๊บนึงนะ นี่อาวุธประจำหน่วยของฉัน ตายซะ นี่ เฮ้ยหลบได้ด้วยโคตรเท่เลย เอาไปกินอีกลูกด้วยนะ เอาเฮ้ย อะไรวะ เฮ้ยไม่เป็นไรเหรอ เดี๋ยวมันไม่เป็นไรเลย โอ้ โอ้ยโอ้โอ้ยโอ้ โอ้ ชี โอ้ โอ้ โอ้ตายเถอะ ตาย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 เอ้ยไม่ต้องโอ้ยโอ้ย ในสุดมันก็พูดสักที เป็นไงล่ะตัวปืนไม่ใช่เป็นไงล่ะ ยิงยิงไม่ยั้งยิงไม่ยั้ง บัง พี่ ผมสู้ไม่ได้แล้วผมขอตายก่อน แกบังอาจได้มาทำร้ายน้องฉัน ฉันไม่ยอม ไม่ต้องทำอะไรอ่ะ กูจะฆ่ามึงไง น้องกูทำอะไรกับน้องกูโอ้ เกิดไปแล้ว แกบังอาจ ทำร้ายน้องฉันเหรอ ฮะ อะไรเหรอไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยวกับเรื่องมึงโอ้โหอย่าดู โอ้ เอาใส่แกมา เดี๋ยวล้างแค้นไง โอ้ช่วยอย่าทำให้ผมเลยผมไม่เกี่ยว โอ้ยังไม่ตายเมื่อกี้ยังไม่ตายนะแกมาตายใช่ไหม โอ้ฉันไม่ได้ล่างไหลล่างนั่นหรอ จริงไม่ไงสัตว์ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยด้วยโอ้ยโอ้ยอย่าแทงโอ้ย ใช่ไปไหม โอ้ช่วยด้วย โอ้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  โอ้โอ้ ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้วมันเยอะเกินไป โอ้โทรหาเพื่อนดีกว่า เอาเลยครับ ช่วยด้วยช่วยด้วย ช่วยด้วยครับผมช่วยผมดิ จะตายแล้วเนี่ย โอ้โอเคครับ ผมจะรอ โอเคไม่ต้องงงครับเดี๋ยวผมจะไปช่วยคุณเดี๋ยวนี้แหละมาไวๆนะครับ มาดิครับ เฮ้ยแกเนี่ยเครื่องมันใช่ไหม นี่คุณเป็นค่ายขังคือแก๊งขวานซิ่งโอ้ อันตรายจังวะ โอ้ย เอาทำไมไม่เข้าวะ ผมนี่ไม่ได้ครับโอ้ย แทงไม่ได้ใช่ไหม เจอ พลังฉันหน่อยพลังคือพลังอะไรเหรอ พลังอะไรอะ พลัง เฮ้ย ยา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  เป็นไงล่ะ เราไม่ตายเหรอ เตือนก่อน เป็นไงมั่ง โอ้ไม่เป็นไรครับเอาเว้ย ช่วยอ่ะจีไม่ตายใช่ไหมเนี่ยลองแทงอีกทีดิ เอาเอ้ย คุณคิดว่าคุณฆ่าผมได้เหรอได้สิ ฆ่าแกแกเป็นเพื่อนกับมัน ผมอยากเตือนนะครับผู้ใหญ่ผมต่อยเลย โอเค เอีย โอ้ยโอ้ย เอีย โอ้ยจะโอ้จะโอ้ โอ้เมียนยาเก